ครับ สวัสดีครับ ผมช่างภาพอเบิร์ wesker นะครับ ตอนนี้ก็จะมาสรุปงานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งจะถ่ายบรรยากาศไปสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ โดยสรุปนะครับ รถมีหลายแบบหลายคันที่มาใหม่ในรอบปีนี้นะฮะ แต่จุดสนใจที่สุดจะเป็นน่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่า นวัตกรรมใหม่ของรถไฟฟ้านี่ก็จะเริ่มจะเข้ามาแล้ว อ่า ใครมีทรัพย์มีความอะไรก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะน้ำมันมันจะหายากก็ เตรียมตัว กระแสรถไฟฟ้านี่กำลังจะมาแรงมาก มีหลายคันที่ ยี่ห้อที่แบบ เขาจัดมาได้สวย แล้วก็ดูดีเท่ เอาเป็นว่ายังไงก็ สนใจก็ งานนี้ยังมีไปถึง วันที่ สิบสอง ธันวานะครับ ถ้าสนใจก็มาร่วมงานนี้ได้นะครับ คุณสนใจรถแบบไหน มอเตอร์ไซค์แบบไหน คุณมาที่งานนี้ได้ครับ มีหมด ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะมานะ แล้วยังไงก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่โคสุกิที่เซ็นทรัล ลาดพร้าวแล้วเจอกันจ้า